โรคกระดูกพรุน คือโรคที่ความแข็งแรงของกระดูกลดลง หรือกระดูกบางลง ทำให้เสี่ยงกระดูกหัก ปัจจัยเสี่ยงคือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ได้กินยาเป็นประจำ พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่นการออกกำลังกายน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ เบื่ออาหาร สูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรคกระดูกพรุนนั้นจะไม่มีอาการวินิจฉัยได้จากการตรวจมวลกระดูกหรือตรวจดูความหนาแน่นของกระดูก การคำนวณ แฟกต์สกอร์ จากอายุ เพศ โรคประจำตัว พฤติกรรมการใช้ชีวิต การดูแลรักษานั้นมีทั้งยากินและยาฉีด รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง นม ไข่ ปลาเล็กปลาน้อย ป้องกันการหกล้ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มมวลกระดูกในช่วงแสงแดดอ่อนๆ วันละ ยี่สิบ นาที เพื่อรับวิตามินดีจากแสงแดดที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น แคลเซียมก็จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ปรึกษาปัญหาสุขภาพที่ประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โทร ศูนย์สี่สาม เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามสองห้า